ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาผ่านช่องทางออนไลน์ของกรมสรรพากรต้องทำอย่างไร ภาษีมีกี่ประเภท คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาแบ่งปันให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับซีรีส์นี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวภาษีนะครับซึ่งเป็นภาษีที่เราทุกคนครับมีหน้าที่ในการที่จะจ่ายนะไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับคลิปนี้ครับจะมาคุยกันในโหมดของที่เป็นตัวภาษีเงินได้ส่วนบุคคลก่อนนะครับ ภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนะครับซึ่งโดยปกตินะก็จะเป็นเงินรายได้เนี่ยตั้งแต่วันที่1นะของปีนั้นๆจนถึงวันที่31 ธันวาคมของปีนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับรายได้ปี 2563 ก็จะนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 63 นะครับถึง 31 ธันวาคม 63 นะครับและจะนำรายได้เหล่านั้นครับมาคิดคำนวณเพื่อจ่ายภาษีนะครับซึ่งโดยปกติครับก็ต้องทำการจ่ายให้แล้วเสร็จนะถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับแต่ในปีนี้นะฮะปี 2564 เนี่ยขยายไปถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะครับโดยตามกฎหมายแล้วครับเงินได้ที่ต้องเสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาครับเรียกว่าเงินได้พึงประเมินนะครับหมายถึงเงินได้ของบุคคลใดๆนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างนะฮะวันที่ 1 มกรานะครับถึง 31 ธันวาคมนะครับของปีนั้นๆนะเหมือนที่ผมบอกให้ฟังแล้วนะครับโดยเงินที่พูดถึงเนี่ยรวมถึงนะ1ครับก็คือเงินนะ2ก็คือในส่วนของทรัพย์สินนะครับ3ก็คือประโยชน์อื่นๆที่อาจคำนวณเป็นเงินนะฮะซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ครับจะต้องได้รับจริงนะครับ4ครับก็คือในส่วนของเงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินนะครับหรือผู้อื่นออกแทนให้นะครับและก็ส่วนที่5ครับก็เป็นหนักของตัวเครดิตภาษีตามกฎหมายกำหนดนะครับนี่ครับเรามาแบ่งย่อยเป็นประเภทนะฮะประเภทที่1ครับก็คือเงินได้ที่เกิดจากการจ้างแรงงานนะครับเช่นนะเงินเดือนค่าจ้างเบี้ยเลี้ยงโบนัสเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะครับจากค่าเช่าบ้านนะครับที่ได้รับจากนายจ้างนะครับเงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านนะครับซึ่งนายจ้างให้อยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับคือถ้าเราไปอยู่ฟรีมันก็ต้องถือเป็นรายได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องเอามาคิดนะฮะ เงินที่นายจ้างจ่ายนะครับในเรื่องของการชำระหนี้ใดๆนะครับซึ่งลูกจ้างมีหน้าที่ต้องชำระเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆนะครับที่ได้จากการจ้างงานนะเช่นมูลค่าของการรับประทานอาหารส่วนนี้ก็ถือเป็นรายได้นะครับจากการจ้างแรงงานเงินได้ประเภทที่2ครับเงินที่ได้จากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำหรือจากการทำงานให้นะฮะเช่นค่าธรรมเนียม ค่านายหน้าค่าส่วนลดนะฮะ เงินอุดหนุนในงานที่ทำเช่น เบี้ยประชุมนะฮะบำเหน็จแล้วก็ในเรื่องของตัวโบนัสเงินค่าเช่าบ้านที่ได้รับเนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งการงานหรือจากการรับทำงานให้นะฮะส่วนนี้ก็เป็นประเภทที่2นะครับเงินได้ประเภทที่3ครับก็เรียกว่าค่าแห่ง Goodwill นะฮะก็คือลักษณะของที่เป็นค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่นนะเงินปีหรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินรายได้นะครับอันได้มาจากพินัยกรรมนะฮะนิติกรรมอย่างอื่นนะครับหรือที่ได้จากคำพิพากษาของศาลนะส่วนนี้ก็ถือเป็นรายได้ประเภทที่3นะครับเงินได้ประเภทที่4ครับได้แก่กลุ่มที่เป็นลักษณะของดอกเบี้ยนะฮะเงินปันผล เงินส่วนแบ่งกำไรนะฮะแล้วก็ในส่วนของเงินและก็ในส่วนของเงินลดทุนนะเงินเพิ่มทุนผลประโยชน์จากการโอนหุ้นและอื่นๆนะครับก็เป็นรายได้ประเภทที่4นะฮะและประเภทที่5นะครับของเงินได้ก็คือเงินที่ได้จากการเช่าทรัพย์สินนะครับเงินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้จากการให้เช่าทรัพย์สินนะ การผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินนะครับและการผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อนนะซึ่งครับผู้ขายได้รับคืนทรัพย์สินกลับมานะครับที่ซื้อขายนั้นนะโดยไม่ต้องคืนเงินนะครับถือเป็นประโยชน์ที่ได้รับเอาไว้นะส่วนนี้ไปยึดเข้ามานะก็ถือเป็นลักษณะของตัวรายได้เช่นกันนะครับเงินได้ประเภทที่6ครับเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระนะครับคือวิชาทางด้านกฎหมายต่างๆนะฮะการประกอบโรคศิลป์นะครับวิศวกรรมนะฮะสถาปัตยกรรมนะครับการบัญชีและลักษณะของประณีตศิลปกรรมต่างๆนะงานที่เป็นงานของวิชาชีพนะครับใบประกอบวิชาชีพต่างๆส่วนนี้นะครับมีเงินรายได้ก็ถือเป็นลักษณะของประเภทที่6นะครับ เงินได้ประเภทที่7ครับก็คือเงินได้จากการรับเหมานะครับเป็นผู้รับเหมาก็ต้องมีการลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระนะครับในส่วนสำคัญที่นอกเหนือจากเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับการรับเหมาก็ถือเป็นงานของตัวรายได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับและประเภทที่8นะฮะก็คือรายได้จากการทำธุรกิจนะครับการพาณิชย์การเกษตรการอุตสาหกรรมการขนส่งนะฮะการทำค้าขายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือนะฮะ นอกจาก ที่ระบุไว้ในข้อ1ถึงข้อ7ที่ว่ามาแล้วนะครับและนี่ก็คือ8ประเภทของเงินได้นะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะท่านก็ลองดูนะครับว่าเงินของท่านเนี่ยนอกจากเป็นเงินเดือนแล้วท่านยังได้เบี้ยโบนัสนะท่านยังมีทำงานพิเศษท่านยังเปิดให้มีการเช่า อสังหาหรือเปล่านะครับท่านไปทำงานรายได้พิเศษอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเหล่านี้ครับเอามารวบรวมเป็นของรายได้ที่เราจำเป็นต้องเสียเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในแต่ละปีนะครับก็อย่าลืมไปเสียภาษีกันนะครับตอนนี้สามารถยื่นแบบเสียภาษีออนไลน์ได้แล้วนะครับในคลิปถัดไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนะฮะในเรื่องของการยื่นแบบเสียภาษีบนช่องทางออนไลน์ครับว่าจะเสียภาษีลงทะเบียนกันยังไงครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ